จุดนี้ก็เป็นจุดสิ้นสุดของบันไดนาคนะที่ขึ้นมาจากข้างล่างจนถึงจุดสูงสุด ไม่ใช่จุดสูงสุดคือจุดสิ้นสุดของบันไดนาค ที่ขึ้นมาถึงบริเวณ กลางภูเขาหลังวัดเชิงคีรีนะหลังโบสถ์ของหลวงพ่อโต ซึ่งเป็นบันไดที่ทำเป็น รูปของพญานาคนะ สามเศียร ข้างละหนึ่งนาค นะ แล้วก็มีอีกช่วงหนึ่ง ก็อีกหนึ่ง นาคอีกหนึ่งองค์เหมือนกัน สามเศียร ก็จะมีทั้งหมด4จะเห็นยอดมณฑปอยู่นี้ ก็คือเป็นสถานที่ประดิษฐานพระพุทธบาทแลบหรือที่ชาวบ้านเรียกว่า พระ หลวงพ่อตีนแลบ นะแล้วก็หลวงพ่อนิรนามอีกหลายองค์ซึ่งเป็นพุทธรูปสำริดสมัย สุโขทัย นะ หลวงพ่อตีนแลบนี้ก็เป็นปาง มารวิชัย แต่ว่า พระบาทข้างล่างนะแลบออกมา มากกว่าปกติ เลยมองตรงไปฝั่งตรงข้าม ที่เห็นอยู่ลิบๆอันนี้เป็นท่อปล่องไฟขึ้นมานี้ ก็คือโรงสีข้าว ซึ่งอยู่ฝั่ง คนละฝั่งแม่น้ำยมกับวัดเชิงคีรี นะสมัยก่อนเป็นโรงสีข้าวข้าวเปลือกชาวบ้านนิยมเอาข้าวเปลือกมาสีที่นี่ นะ